Wow. what okay. yeah <sharp inhale> มันเดือดไปมันมันก็ไม่เดือนนะแต่แค่ยังไม่มีใบอนุญาตในการประกอบกิจาการ